สวัสดีครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับผม พอดีตอนนี้กำลังแพ็คของครับ จะส่งให้คุณลูกค้าสาวที่รามคำแหงครับพอดีจะซื้อเป็นของฝากให้คนพิเศษนะครับ ก็เลยขออนุญาตถ่ายตัวนี้นิดนึงเพราะตัวนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็น CASIO ในกลุ่มรุ่น standard ก็คือรุ่นมาตรฐานทั่วไปนะครับผมแต่ว่าจะเป็นนาฬิกาสายยางครับเหมาะสำหรับคนที่หาแบบนาฬิกาเรียบง่าย แต่ว่าไม่อยากได้สายเหล็กนะครับเป็นสายยางคุณภาพดีขึ้นมานิดนึงนะครับผมเพราะว่ากันน้ำได้ถึง 50 เมตรฮะแล้ววัสดุก็ค่อนข้างจะดีทีเดียวนะครับดูแข็งแรงมากเลยนะเนี่ยเป็นสแตนเลสเนี่ยตรงนี้นะครับผมสายเป็นสายยางตามมาตรฐานของ CASIO เขานะครับผมไม่ต้องกลัวมันขาดไม่ขาดง่ายนะครับพวกนี้สบายๆถ้าเราไม่เก็บในที่ร้อนจัดๆนะใส่ทุกวันผมว่าขาดยากนะพี่ว่านะอันนี้ตรงๆ อันนี้มายมเนี่ยตั้งเวลาแล้วนี่เป็นนาฬิกาใช้ถ่านใช้งานง่ายๆถ่านหมดเปลี่ยนถ่านแค่นั้นเองแล้วก็เดินตรงด้วยนะกันน้ำได้ถึง 50 เมตร มีบอกวันที่ด้วยนะขนาดทั่วๆไปขนาดมาตรฐานเหมือนเสื้อไซส์ M ไซส์ free size มาตรฐานอ่ะขนาดตัวเรือนประมาณ 43 เมตรก็คือ 4.3 เซนติเมตรนะ ใช้งานง่ายๆเลยเนี่ยซื้อเป็นของฝากได้นะราคาไม่แรงนะพันนิดๆเองนะครับผมขอบด้านบนที่เป็นสีเงาๆนะครับเป็นสีเงาสีสแตนเลสเงาๆเนี่ยฮะมีตัวเลขบอกหลักเวลาไว้นะ กลางคืนก็เรืองแสงที่ปลายเข็มสั้นเข็มยาวนะครับเรียกว่าเอาแบบที่ต้องใช้งานนะมีครบนะครับทนทานใช้ได้เลยเดี๋ยวดูหัวสายเมื่อกี้ให้ดูยังนี่สีเงินนะเนี่ย ของที่ร้านจะเป็นสินค้าใหม่นะครับของแท้ประกันศูนย์เนี่ยศูนย์ CMG 1 ปี พร้อมกล่องคู่มือใบประกันศูนย์ใบเสร็จมีไปครบๆหมดเลยนะครับซื้อไปก็สบายใจได้นะครับมันไม่ใช่ของปลอมของมือสองของอะไรเพราะที่ร้านเป็นตัวแทนบริษัทนะครับแล้วเราก็เปิดเป็นบริษัทด้วยต้องออกใบเสร็จใบกำกับภาษีอยู่แล้วนะครับก็ซื้อได้สบายใจได้เปิดกันมาปีหน้าเนี่ยปีหน้าจะครบปีที่50พอดีเลยนะครับผม ยังไงสนใจนะครับรบกวนติดต่อมาซื้อที่ร้านก็ได้ครับร้านอยู่ข้างในซอยบรมราชชนนี19เปิดทุกวันช่วงนี้ปีใหม่ตกลงพี่ไม่ไปไหนเหมือนเดิมนะคืออยู่ทุกวันเปิดทุกวันนะครับยังไงสนใจก็มาจะมาช่วงปีใหม่ก็ได้หรือจะมาก่อนก็ได้นะครับผมหรือจะสั่งทาง LINE ที่เขียนไว้ข้างบนนะครับ add จาก LINE หรือ add จากเบอร์โทรก็ได้ถ้าจะสั่งให้ทันก่อนปีใหม่เนี่ยพี่แนะนำสั่งก่อนวันที่30สัก 3-4 วันสักอย่างช้า27อ่ะต้องสั่งแล้วคือช่วงปีใหม่ขนส่งก็ยังทำงานครับแต่ว่าคือบางทีหน่วยรถอาจจะไม่ครบหรือว่าไปรษณีย์อาจจะทำงานแต่ว่ามันหน่วยจ่ายจะไม่ครบอะไรเงี้ยอาจจะไม่ทันอะไรเงี้ยคือสั่งล่วงหน้าพี่สัก 3-4 วันรับรองได้ของแน่นอนนะครับผมโอเคครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป 2 ทุ่มนะครับจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าสวัสดีครับ